สวัสดีค่ะ แม่กับน้องตั๋วเองนะคะ วันนี้พวกเราจะมาเที่ยวสวนผึ้งกัน วันนี้มีสมาชิกเต็มเลย พวกเราจะไปไหนกันบ้าง ตามไปชมกันได้เลยค่ะ ที่แรกที่เรามานะคะก็คือ Coro Field Farm ค่ะ เป็นฟาร์มเมลอนนะคะ มีพืชสวนครัวเต็มเลย แล้วก็มีตัวเมลอนให้เราเซลฟี่ด้วยนะคะ เย้ ตัวนี้ก็คือตัวเมลอนสีขาวนะคะพวกเราถ่ายรูปเนาะ
ดูทำหน้าเยเก
อันนี้คือไอติมของ Coro Field Farm นะคะ เป็นเมลอน เอ๋อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม ปลาเจมกนะคะ ยาย
มดดำ
ตรงนี้ก็เป็นสวนที่ถ่ายรูปนะคะ อันนี้คือตัวเมลอน ตัวคลอโรฟิล อ้ำเลย อ้ำ อ้ำ ป้อน อ้ำ ตั๋วครับ ตั๋วครับ <laughs> คลอโรฟิล ตัวคลอโรฟิล ทางนี้ก็จะเป็นโซนฟาร์มสวนแล้วนะคะ นี่ เกษตรฟาร์มคลอโรฟิล มีต้นไม้หลายชนิดเลย มีฟ้าทะลายโจรด้วย แล้วก็มีว่านหางจระเข้ด้วย เป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีสวนจัดขวดด้วย สวนจัดขวด และที่ต่อมานะคะ ที่เราจะมากันนะคะ คือบ้านเทียนหอมสวนผึ้งนะคะ
อันนี้คือยายนะคะ
ยายเองนะคะ ตรงนี้มีเทียนที่ทำเป็นสัตว์ต่างๆ เต็มเลยนะคะ น้าเอมเองค่ะ น้าเอมกำลังจะเข้าไปดูชุดนะคะ ยายสนุกไหมคะ <laughs>
สนุกมาก
มีเด็กๆเต็มเลยนะคะ มาโยกกับกับจะขึ้นไปแล้วนะคะ อ่า ถ่านนะคะ ตรงนี้ก็มีเทียนที่ตกแต่ง นี่นะคะ เป็นสัตว์ต่างๆ แล้วก็มีเป็ดตัวนี้ด้วยที่เคยถ่ายรูปกับแม่มานานมาแล้วนี่ตัวนี้ อืม มีหมีภูด้วยลูก ตรงนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านอาหาร ตรงนี้ก็ยังปิดอยู่เลย นี่ เป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลย ธงชาติไทย นี่ไงลูก ธงชาติไทย ตรงนี้ สูง เราต้องระวังไงลูก ถ้าสูงเราต้องระมัดระวังนะ
จะตกลงไป
ระวังตกลงไป น้าเอมเองนะคะ น้องตั๋วกำลังเรียกหมาด้วยนะคะ เรียกนะคะ อันนี้คือวิวสวยมากเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าขอบค่อนข้างจะสูงเลยนะคะ แต่ว่าตัวไม้ไผ่นี่แข็งแรงอยู่เพราะว่ามีเหล็กดามอยู่ข้างล่างนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้าเอมที่กำลังนั่งชมวิวอยู่นะคะ <laughs> ด้านในก็เป็นมือนะคะ ตรงนี้ เป็นมือทำยังไงนะลูก นี่อย่างนี้ เป็นมือ ทำแบบนี้เลย ไปไปไปมาซื้อน้ำกันนะคะ ที่ข้างบนบ้านเทียนหอมนะคะ ก็ได้เป็นกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็มีอมยิ้มไล่หัวใจแถมด้วยนะคะ
อ่ะกาแฟ
ปะปะ
และที่ต่อมาที่เรามากันนะคะคือ The Scenery Vintage Farm สวนผึ้งค่ะ ที่นี่ก็เป็นฟาร์มแกะชื่อดังของสวนผึ้งเลยนะคะ เป็นสวนลานกว้าง มีกิจกรรมต่างๆให้พวกเราทำกันเลยค่ะ โซนตรงนี้ก็มีบ่อปลานะคะ ให้อาหารปลา มีม้าหมุน แล้วก็มีเป็ดน้อยให้ชมด้วยค่ะ โซนน้ำพุกับม้าหมุนตรงนี้ น้องตั๋วชอบมากเลยนะคะ
น้องตั๋วนี่เป็ดลูกเป็ด
ด้านข้างก็เป็นร้านขายของที่ระลึกกับร้านขายไอศกรีมนะคะ
เอ๊ะสนุกจังเลย
ด้านในก็มีกิจกรรมโชว์แกะให้พวกเราได้ชมกันด้วยนะคะ สุดยอดไปเลย
ตอนนี้เรามาให้อาหารแกะกันนะคะ <laughs> แกะเต็มเลย
Down on the farm where the animals play, each one has a sound they say. The cow goes moo and walks in the hay. Join in the fun, come sing today. The pig in the mud goes oink, oink, oink. Wiggle his tail and a nose so pink. The sheep goes baa and the hens all cluck. Farmyard friends are full of luck. Moo moo oink oink ba ba cluck.
ทำสวย มาก
Sing along with the animal luck. Quack quack neigh neigh woof woof meow. Let's make some noise right now.
บรรยากาศน่ารักมากเลยนะคะ เป็นบรรยากาศสไตล์ยุโรปนะคะ แล้ว ก็มีฟาร์มที่ตกแต่ง
Sing along with the animal luck.
ด้วยต้นไม้ใหญ่บ้านทรงสูงค่ะ
Neigh, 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 woof, woof, meow. Let's make some noise right now.
ตรงนี้ก็ มีแกะตัวปุยด้วยค่ะ
By the pond says flapping wings and feathers on its back. The horse in the field goes neigh, neigh,
แล้วก็มีม้าหมุนด้วย
gallop around in the sunny day. The dog near the barn goes woof, woof,
ที่ต่อมานะคะเรามา Scenery Sheep Farm กันนะคะ
barking happy, wagging so proud.
ที่สวนผึ้ง
Cat creeps up with a meow so sweet,
ค่ะ ที่นี่มีแกะน่ารักเต็ม เลย แล้วก็มีสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ
chasing mice on silent feet.
ที่นี่มีอะไรบ้างตามมาชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแกะกัน
Sing along with the animal luck.
นะคะ
Quack, quack, neigh, neigh, woof, woof, meow.
อันนี้เราก็ เตรียมหญ้าไว้แล้วด้วย
Let's make some noise right now.
ไปกัน เลย อันนี้ก็เป็นฝูงแกะนะคะ เราจะมาถ่ายรูปกับฝูงแกะกัน อากาศเย็น มากเลยนะคะวันนี้
Sing along with the animal luck.
มีลมพัดมา
Neigh, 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 woof, woof, meow.
มีแกะมากินกันใหญ่
Let's make some noise right now.
เลย ข้างในนี้ก็จะสามารถเข้ามาดูในรั้วแกะได้ด้วยนะคะ
Moo, oink, oink, ba, ba, cluck. Sing along with the animal luck.
หนูตัว ระวังแกะนะลูก
Quack, quack, neigh, neigh, woof, woof, meow.
แกะ ก็จะอึเป็นกลมๆนะคะ
Let's make some noise right now.
ตอนนี้เรากำลังเดินในดงแกะค่ะ อ่ะหนูระวังมานะลูก
Sing along with the animal luck. Quack, quack, neigh, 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 woof, woof, meow. Let's make some noise right now.
อ้ำอ้ำมัมมัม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 หม่ำคำโตโตโอ้ตะคิบอุ้ยหนูไม่
อ่ะลูก
ตัวเล็กตัวเล็ก อันนี้ก็เป็นกาแฟนะคะ มีลายแกะด้วย แล้วก็มีส่วนชีพโชว์ เดี๋ยวเราจะไปดูชีพโชว์กันค่ะ
ทั้งห้าได้ณบัดนี้ค่ะ Black Romney แกะที่หูหวีตัวนี้ถือว่าหายากมากที่สุดในโลกเลยค่ะ เพราะจากการนับของแกะทั้งมากถึง สี่สิบ ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มี Black Romney ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง ห้าหมื่น ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ Suffolk สำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Shaun the Sheep
อุ้ยชอนเดอร์ชีฟ
นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น
ชอนเดอร์ชีฟ
ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย
ชอนเดอร์ชีฟเหมือนเลยอะ
บอนจากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ ไทยคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว
มาแล้วมาแล้วน้องตั๋ว
The Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่แต่สามารถทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี และเป็นพันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ในทุ่งเลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น
น่ารัก
และมีอายุยืนค่ะ ในฟาร์มทั่วไปของไทยมักนิยมเลี้ยงแกะสายพันธุ์นี้กันค่ะ
น้องตั๋วถืออะไรลูก ดอกไม้ ดอกปีบ ดอกไม้ เขาจะปิดห้าโมงครึ่งค่ะ หมู หมู อุ้ยหมูมาหาหนู
Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Paddle, paddle, paddle fast, racing with the wind. Laughing, laughing, laughing loud, fun that has no end.
เป็ดกับกาบเป็ด ขน สีดำ
Row, row, row along, sing this happy song, with a smile and a cheer.
เป็ดกับ กาบ ข้างหลัง เป็นม้าหมุนหนู
All day long we steer. Splash, splash in the sun, boating so much fun. Wave to friends as we pass, under bridges fast. Row, row, row your boat underneath the sky. Stars are twinkling up above as the night goes by. Row, row, row your boat
น้าเอ็มเป็นยังไงคะ วันนี้
gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Paddle, paddle, paddle fast, racing with the wind. Laughing, laughing, laughing loud, fun that has no end. Row, row, row along, sing this happy song, with a smile and a cheer. All day long we steer.
Row, row, row along, sing this happy song,
เริ่มจะ
with a smile and a cheer.
มีแดด
All day long we steer.
เดี๋ยวไปโอ๊ะป่อยกัน
Splash, splash in the sun, boating so much fun. Wave to friends as we pass, under bridges fast.
ครูบอกครูบอกนั่งเฉย
เรากำลังมาตลาดโอ๊ะป่อยกันนะคะ
ไม่เหมือนเลยเนี่ย แต่นี่ตรงตรง ตรงไหนตรงนี้
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ เราอยู่ที่ไหนนะลูก โอ๊ะป่อยนะคะ ไป ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ มีของกินทานเล่นเยอะมาก
Row, row, row your boat underneath the sky. Stars are twinkling up above as the night goes by.
มีส้มต
Row, row, row along, sing this happy song with a smile and a cheer. All day long we steer.
ำมีน้องเล่นระนาดด้วยนะคะ อ่า อืม ปล่อย อ่า วิดีโอ
อ๋อนี่ไงสัญลักษณ์สัญลักษณ์
อ่า โอ้ปล่อย พี่พิมพ์ เพื่อนพี่พิมพ์ น้าเอมเป็นยังไงบ้างคะ ตาเป็นยังไงบ้างคะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
<laughs>
ตัวยิ้มเลย
นี่นี่นี่ใช่ใช่
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ไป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 
อ่ำสบายใจเฉิบเลยลูก
พวกเราแวะกันมาที่ชิราคาวาโกะคาเฟ่สวนผึ้งนะคะ
ชื่อว่า
ชิ
ชิวาโกะ
ชิรากา
ชิวาโกะ
ชิวากาวะโกะชิวากาวะโกะโกะโกะ
ชิวาโกะ คาเฟ่สวนผึ้ง เจอ
<laughs>
น้องตั๋ว น้องตั๋วชอบไหม
เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
ชอบไหม
ร้านตกแต่งด้วยไม้ด้านนอกเป็นสวน มีน้ำร้อนให้แช่เท้าด้วยนะคะ
อิ่ม
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and you really want to show it.
ถ่ายรูปกับยาย
If you're happy and you know it, stomp your feet.
ถ่ายรูปกับ
If you're happy and you know it, shout hooray!
ร้านก็เป็น
Hooray!
บรรยากาศของคาเฟ่นะคะ
If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray!
ร้าน
If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, clap your hands.
แมวเมี้ยวนอนอยู่ตรง
If you're happy and you know it, clap your hands.
นี้ บรรยากาศก็เป็น
If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
แมว
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray!
ยายบุ๋มขึ้นไปแล้ว มีหมีแพนด้าด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็มีตัวการ์ตูนโอโตโร่ใช่ไหมโอโตโร่ใช่ไหมตัวนี้ อุชอุชอุชมีแพนด้า และคาเฟ่นี้นะคะก็มีให้แช่น้ำแร่ฟรีด้วยค่ะ
รถฟิล
ทางนี้ก็มี ป๊านะคะมาแช่ด้วย
ที่ไหนนะลำปาง ไกลปะ ต้องนั่งเครื่องบินไปปะ
ไปเชียงรายนั่งเครื่องบินไปเชียงรายไหม
ทริปแม่กับน้องตั๋วพาเที่ยวสวนผึ้งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กิจกรรมหน้าพวกเราจะไปทำอะไรกัน โปรดติดตามชมตอนต่อไปค่ะ